ดีค่ะเพื่อนๆ สองสาวกำลังสนุกกับการทำกิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์หลังเลิกเรียนค่ะ มินดาวันนี้มินดาอ้วกใส่ผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะ มินดาระวัง อ่า สีเปื้อน เสื้อนักเรียนนะจ๊ะ เสื้อขาวจั๊วเลยอะ นี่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  อ่าระบายเลยระบายเลย โอ้ของพี่มีไม่มีฐานจับเนาะ อ่ะทาเลยในของมินดานะว้ายเราเรามีสีกันแค่นี้ค่ะ
แม่อยากได้อาจารย์ตลับต
อีคิวมาอีคิวีมา
แม่แม่อยากเอาอาจารย์ตลับตี
จ้าจ้า อ่ะแล้วแต่ค่ะจะเอาสีอะไรก็เอาเลยค่ะ
เอาอาสีชมพูตลับตี
นี่มีอีคิวมาให้กำลังใจด้วย
อ่ะยิ้มยิ้มส่งกำลังใจให้พี่สาว
คิวคิวคิวอีคิว อีคิวครับ <laughs> ดูแต่พี่ระบายสียิ้มหวานหน่อยคิวยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มครับยิ้มหวาน
วิจ๊ะอี เออ <laughs> สนใจเสียงปั่นกาแฟ มีเด็กมาเยี่ยมมีเด็กมาเยี่ยมเรา เนี่ย ไหนคิวคิวยิ้มหวานหน่อยคิวยิ้มหวานหน่อยเออเก่งมากเห็นไหมคะหยอกน้องสิลูกหยอกน้องดิเรียกน้องหน่อยเออหยอกน้องหน่อยทำหน้าตาไงทำหน้าตาไง วิ <laughs> อ่ะทางนี้ฟันฟันหลุดค่ะทางโน้นฟันกำลังขึ้น <laughs> ไหนพี่สาวโชว์ฟันหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อยเลยฟันฟันโยกอีกซี่ไหนเอ่ย <laughs> อ้ายไหนไหนคิวคิวอุ้ยอยากออกโอ้ยอยากมาละเลงสีกับเขาละสิคิว โอ้โห
เออมัน
อุ้ยพี่
แม่มือมา
เข้าบ้าน
สาว
เปื้อน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวอุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะพี่สาวเอ้ยน้องสาว น้องสาวสีสวยมากเจ๊ตังมาแล้วค่ะเจ๊ตังไปเก่งมาเก่งข้างบ้าน <laughs> นี่ มาฝั่งนี้อีก
เถียงกันละเถียงกันละ
<laughs> สีสันข้างบ้านค่ะ โอ้โหหน้าสีม่วงเลยอะมินดา โอ้โหผมสีชมพู
ไม่ไม่ไม่ก็
ใส่หมวกเหรอคะหรืออะไร
ไม่ไม่ก็อ่านอาตีอันอ่อนมันไม่มีน้องก็เอ่ยเอาอ่าหน้าสีม่วงแม่แม่สาวหน้าสีม่วงเหมือนกัน
อ๋อเรามีสีแค่นี้ <laughs> วันนี้เรามีโทนเดียวกันหมดเลยค่ะมีสีได้แค่นี้นะคะ
แม่ดูหน้าสีม่วงเหมือน
โอ้มีคนอยากร่วมวงด้วย เออคิวน้อย <laughs> คิวน้อยอยากร่วมแจมค่ะโอ้ยิ้มหวานใหญ่เลยอะอยากลงมาละเลงสีกับพี่สาวโอ้ อยากออกแล้วอยากออกแล้ว
ลงลงไปนี่เละเลยแหละ
ว้าย หน้าแดงหน้าแดงเลยอะ
ดูดูให้กำลังใจพี่สาวได้ ให้กำลังใจพี่สาวได้
โอ้โหนี่ของมินดา แจ่มมากแจ่มมาก มินดาตั้งใจมากพี่สาวตั้งใจมากว้ายมีกองเชียร์มา <laughs> กล้องเชียร์มา อืมไหนไหนของพี่สาวอะ ไหนไหนของพี่สาวโอ้ยโอ้โหเสื้อสูทหลายสีมาก ฟ้าอ่อนน้ำเงินชมพู
ตั้งใจกันมาก
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> ว้ายเสร็จแล้วเหรอคะ ไหนเอ่ยว้าย อันนี้เขาคือใครอ่ะ
อ๋อจนสลัด
ว้ายเหรอพี่เฌอมีโจรสลัดตรงไหนเนี่ย
ไม่พอลี่เห็นที่นั่ง
<laughs> อ๋อเขามีนกอยู่ข้างหลังนี่เนี่ยนก ใช่เปล่า
ไหน
เนี่ยเนี่ยนกเกาะไหล่เขาอยู่ นกเป็นสีเดียวกับเสื้อเขาแล้ว
ไม่ก็จนสลัดไง
โอเคโอเคโอเคตัวอะไรก็ช่างมันเถอะจ้ะมุ้ยสวยงามนะจ๊ะนี่ของพี่เฌอมีเรานะจ๊ะหลากหลายสีสันเหมือนกันเลยอะวันนี้เราออกโทนเดียวกันหมดโอ้พี่ระบาย
เอ๊ะเขาเอาไปครั้งหนึ่ง
ระบายฐาน วิมินดาเติมหัว อยากให้สีสดใสนะคะ
เดี๋ยวให้สีชมพูตกแต่ง
อ๋ออยากให้เป็นสีสดใสสีชมพูสดใสเลยเนาะมินดาเนาะ อ่า โอ้โห ว้าวเสร็จยังเสร็จยังหมุนทางนี้หมุนทางนี้ หมุนหน่อยอ่าตรงนี้ยังขาวๆอยู่นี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 ่ตรงนี้เลย
ได้ ปั๊บ
ว้ายเอาสีฟ้าเลย <laughs> โอ้นี่นี่พี่สาวเราระบายฐานด้วย <laughs> พี่สาวเราจะได้ตั้งตอนไหนแล้วเนี่ย <laughs> กว่าจะแห้งเอานอนก่อนนะ
แม่แม่ดูนะแม่แม่ แม่
ระวังเปื้อนเสื้อนักเรียนค่ะเสร็จยังเอ่ยของมินดาเดี๋ยวจะเปื้อนเสื้อนักเรียนนะจ๊ะ
แม่ดูนะ
อืม ยังไงต่อ
ก็จะ เจอ
ยังไงต่อระวังเปื้อนเสื้อ โอ้โหสวยงามสุดยอดเท่สุดๆไปเลยเสร็จแล้วนะคะของพี่ชมีเอานอนก่อนลูก
แม่ดูมือ
เอาวะเอานอนไว้เออเพราะว่าฐานเขายังไม่แห้งโอ้ยระวังเปื้อนเสื้อนะชมีมินดาเปื้อนไปแล้วปวดหัวปวดหัวมากค่ะตอนนี้
แม่ดูมือ
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยอยู่ อ้าวโอ้ย <laughs> อาระบายแมวต่อ โอ้ยแมวสีชมพูเลยนะคะ
แม่ดูมือ
จ้าวายโอ้โห มือพี่เฌอมี ไหนพี่เฌอมีขอดูมือหน่อย เออมือสีอะไรอะ
อาสีใส่รู้
ไหนเอ่ยวาย นี่อามินดาเอาไว้เอาจานสีมาไว้ใกล้ๆจะได้ไม่ต้องอ้อมไปนะคะเดี๋ยวเสื้อจะเปื้อน มากกว่าเดิม <laughs>
แม่แม่ของน้องสวยไหม
สวยมากค่ะ
แม่ว่าน้องจินระบายแม่ของแม่ให้
อืมอืมระบายแมวไปลูกระบายเลย อยากระบายระบายเลยค่ะ
อ้าว แม่
พี่สาวช่วยไหม
แม่คู่กันล่ะ
อ่าผู้กันพี่สาวอยู่นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่สาวช่วยเนี่ยอยู่เนี่ยลูก่
แม
ดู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 
ทำมา
นี่พี่สาวระบายกระดิ่งแมวสีน้ำเงินอ๋อมินดาอยากได้แมวตัวสีชมพูโอเคอ่ะระบายไป
แม่จ๋าพอลลี่ระบายฐานที่ตรงนี้
อ่า ได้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 โอ้โหแมวของเราอันนี้เติมเติมหน้าตาใครวาดเอ่ย
อ่ะพอลลี่
<laughs> พี่เฌอมีวาดหน้าตาให้แมวเหรอคะ
แม่ได้แล้วน้องแมวเต้นเต้ของน้องวาดเอง
โอ้เหรอคะอุ้ยแมวเขาตัวอ้วนมากเลยระบายกันไหวปะเนี่ย
ไปดิ
อ่าสู้ๆสู้ๆแม่เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เรา แมวกวักแมวกวักนำโชคนะคะ
ไม่ใช่ต้องเป็นอย่างนี้
เนี่ยเอามือกวักตึกตึกตึกนะคะนำโชค
อะไรต้องมี
อืมเป็นอ่าความเชื่อค่ะ เวลาไปตั้งไว้ที่หน้าร้านขายของเนี่ยจะมีลูกค้าเข้าเยอะขายของดีเพราะมีแมวกวัก <laughs> นะคะ สายมูสายมู อืม โอ้โห นะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงนี้สลับสี
โอ้โหแมวหน้าสีน้ำเงิน <laughs> อือหือแมวหน้าสีน้ำเงินไปแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โห อ่าร่วมด้วยช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวค่ำแล้วเราจะได้เข้าบ้านกันนะคะ กิจกรรมยามเย็นค่ะเพื่อนๆสองสาวเลิกโรงเรียนมา นั่นแหละนั่นแหละ พี่เชอมีกำลังเรงสีใส่จานสีค่ะเพื่อนๆเพื่อที่จะแต้มแมวช่วยกันให้เสร็จนะคะ
นี่หนุ่มมันนี่ยังไม่
แมวมันตัวใหญ่กว่าตัวอื่นนะเนาะเด็กๆอืม
แม่มันสุดยอดไหม
สุดยอดค่ะสุดยอดมากเละตุ้มเป๊ะแต่เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ <laughs> อุ้ยศิลปะสุดๆนะคะ อ่ะขยับออกหน่อยลูกขยับหน่อย เอออ่าจะได้ระบายทั่วถึงโอมินดาลุกขึ้นสู้แล้วค่ะเพื่อนๆลุกขึ้นสู้เลยอ่ะ อ่า อ่ะพี่สาวผสมอยู่นั่นแหละวันนี้จะได้ระบายไหมคะ
อย่าเพิ่ง
จะได้ระบายไหมคะแม่บีบให้หมดแล้วมินดา แม่บีบหมดแล้วระบายเลย
อ่า
อ่ะเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
อ่า อ่า
อ่ะสำรวจดูสิคะเหลือตรงไหน ตรงไหนมีสีขาวอีกแต้มไม่หมดเลย ด้านหน้าด้านหลังค่ะช่วยกัน ตรงไหนมีสีขาวช่วยกันเลยโอ้ยสองสาวตั้งใจกันสุดๆสุดๆสุดๆค่ะเพื่อนๆ พี่เชอมีตรงไหนเหลือสีขาว
เราจะเอาแก้เป็นอาศิลปะ
จ้าจ้าจ้า
ศิลปะแก้ว
ตอนนี้มินดาก็ลามไปถึงแก้วจุ่มผู้กันแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้มินดาลามไปแล้วค่ะ อ่ะสองสาวลามกันแล้วค่ะไหนเสร็จยังเอ่ยแมว แมวของเราหน้าตาหายหมดแล้ว <laughs> นี่มันแมวหรืออะไรแต่เนี้ยโอ้โห
ขี้หมา
ตุกปุ๊กเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอือหือ อ่าก่อนที่จะเละเทะไปกว่านี้นะคะว้ายฝีมือของสองสาววันนี้โอ้สุดยอดมากค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ